ก็โอเคกันด้วยนะครับผมพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Head Gard Tv นะครับผมนี่ก็จะมากับการ เล่น Paladins อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมากับการเล่นวิกเตอร์นะครับผมนะฮะ วิกเตอร์เป็นตัวที่น่าจะเล่นง่ายนะง่ายมากโคตรๆแต่ผมคิดว่าถ้าจะเล่นให้มันเทพจริงๆก็คงจะยากนะผมเพราะว่า ต้อง ต้องใช้ความแม่นนะเพราะว่า ต้องเล็งหัว น่าจะ ก็นะครับ น่าจะเล่นยากอยู่ตัวนี้ ถ้าถ้าจะเล่นให้เก่งแล้วแต่ถ้าเล่นแบบว่า คือคุณจับมาครั้งแรกคุณก็เล่นเป็นแล้วครับผมเอาง่ายๆตัวนี้นะก็จะจะมาเล่นให้ดูดีกว่าเผื่อ จะมีโอกาสชนะบ้างขึ้นนะ ไป นี่ครับของเราก็มีบาลิกบักนะผมแล้วก็แคเนซ่าเซริสนะผม โยนไปก่อน ไปแล้วจ้า โดน สวย สวย เฮ้ยตอนนี้มีสิทธิ์ชนะอยู่นะเนี่ย อ๋อแล้วบาลิกเราไปไหนอะ เฮ้ยบาลิก เออบาลิกเราตาย เฮ้ย ปาไปไหนวะตะกี้นี้ ยิงตายเฉยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องการฮิว need healing need healing โอเคมารีเลือดละ ปาไปก่อนครับ ไม่โดน ตายครับ ยิงไอ้พี่ฮิวมาก่อนอะ เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน ไปไปไปเพื่อนเพื่อน สวย ไปเพื่อนไป เฮ้ย จะตาย จูกันครับตัวนี้ โอเค โอ้โห ตายเลย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ตานี้ได้อยู่ น่าชนะอยู่นะตานี้ ผมคิดว่าใช้ได้เลย ไปครับ ไปไปไป ก่อนชนะสักตาเถอะ เท่าที่เล่นมาก็แพ้แป้งเกือบทุกตาฮะ ตายครับ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมกดวิ่งไม่ได้ ตะกี้ผมกดวิ่งไม่ได้เฉยเลยฮะตะกี้นี้ เป็นไรวะ โอ้โห อืม มันใช้ เอ่อ อันติมันอะ ฝั่งนู้นเขาน่าจะเอาจริงละ <laughs> เพราะว่าชามไหม จัดไป ตัวนี้ ต้องชนะแล้วแหละ ชึบ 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 เออ ออกไปเลยเดียว นี่แล้วกัน เซริสมึงฮิวหน่อย ไม่ใช่แต่คิวโห อะไรเนี่ย ไม่เคยฮิวเลย เออ แต่มันก็น่าจะไปฮิวแท้งมากกว่านะ เออ ก็ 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 ก็ดีละ <laughs> ก็บ่นอะไรไม่ได้ ก็ฮิวแท้งก็ดีครับ บาย เดี๋ยวนี้ ปาระเบิดไปก่อนครับ เฮ้ย โดนด้วย โอ้ แทงเราตาย เอ้ย ยัง ยัง โอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ ผมก็ไม่น่าวิ่งไปหรอก ตะกี้หิวด้วยแหละ จะไปฆ่าบอมคิงไง ตายเลย บั๊ก เฮ้ย จากเริ่มแรกจะชนะนี่จะแพ้แล้วนะ ตายครับ ปาระเบิดไปก่อน ไปไปไปยิงยิง สวย สวยเพื่อน สวย โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนอะไรวะ จะตายแล้ว ปาระเบิดไปก่อน โดนไหมไม่โดน ก็สมควรแล้ว โอ้โห อือหือ บินเป็นไอรอนแมนเลยชิบหาย โอเค แบบนี้น่าจะใช้ได้ แบรนด์อันตินะครับ อ๋อ double kill สวย เอาปาไปไหนวะนะ ไปครับจริง โอ้โห บอมคิง บอมคิง เพื่อนเราใช้ติละ ใช้ติไม่คุ้มเลย แต่ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้อยู่ overtime ครับ โอ้โห โอ้โห จะแพ้ จะแพ้แล้ว ตานี้ ท่าดีทีเหลวครับเจ้าวันนี้ สวย ครับ อืม ไป ตอนนี้ต้องยึดให้ได้ครับ ถ้ายึดไม่ได้เราก็แพ้ ไปไป ตาย ตายครับ เพื่อนมายึดเพื่อนมายึด ตายครับ โอ้โห จะตายอยู่แล้ว แทงแล้วก็ตายครับ ตอนนี้น่าจะแพ้ครับ ไม่น่ารอด บาลิกเข้าไปเลยบาลิก แค่เข้าไปจะยากหรือ แพ้เลย จบกันครับท่านผู้ชม แม่งเอ้ย แพ้เลยฮะ <laughs> อืม ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็แพ้มาทุกตาแล้วจนชินแล้วนะผม ก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วจ้า
А мы пьяные, счастливые, как шестнадцать, листа.